สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับขณะนี้เราก็ยังอยู่ณวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ้านหนองตะโลกตำบลพระสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งในวันนี้นั้นเป็นพิธีวันแรกนะครับในการพุทธาภิเษกวัตถุมงคล หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นบริษัทตำรวจนะครับครั้งนี้นั้นเป็นสุดที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับ วันนี้เราได้คือคือเป็นวันแรกนะครับที่ปลุกเสกตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงช่วงช่วงบ่ายสองนะครับแล้วก็ขณะนี้นั้นเออเราก็ นิมนต์พระเกจิจำนวนสี่รูปนะครับ เพื่อมาพุทธาภิเษก ปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนอันนี้เป็นชุดที่สามนะครับของวันนี้ครับ เรียกว่าครั้งนี้นั้นท่านจะได้ วัตถุมงคลที่ เข้มขลังที่สุดแห่งปีนะครับ แต่อันนี้ผมอยู่ในงานสดๆร้อนๆนะครับ จาก วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งพระเกจิ ทั้งสี่รูปที่มานั่งปกในวันนี้นะครับ ก็จะมีอย่าง องค์แรกนะครับ จะมีอย่างรูปแรกนะครับก็คือ พระอาจารย์ปืนวราชโดนะครับ พระอาจารย์ปืนวราชโดนะครับได้นิมนต์มานะครับ อันนี้ได้นั่งปกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ วัดหงส์รัตนารามนะครับ สดๆร้อนๆนะครับจากวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนนะครับ แต่ว่าขณะนี้พระเกจิอาจารย์ท่านก็ได้นั่งแล้วนะครับ นั่งปกพุทธาภิเษกแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สามนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่มครับ แล้วก็ชุดที่สี่นั้นก็จะมีช่วง เอ่อ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ แล้วก็มา ชุดที่ห้านั้นจะมาเริ่มตั้งแต่ห้าทุ่มเอ่อตีสามถึงตีห้านะครับ ก็นะครับเดี๋ยว อันนี้พระเกจิอาจารย์ก็ได้นั่งปกแล้วนะครับ สำหรับที่เห็นนะครับ คือ พระอาจารย์ชัยนะครับ นะ หลวงพ่อ หลวงพ่อชัดวัดบ้านปูนนะครับนะ ฮะที่เห็นนี่คือหลวงพ่อชัดวัดบ้านปูนนะครับ แล้วก็ รูปนี้คือ พระอาจารย์ชัยนะครับ วัดบ้านแดงนะครับ อันนี้เกจิสี่รูปนะครับ ก็ทำพิธีนั่งปกอยู่นะครับ ก็ถือว่าวัตถุมงคล หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นศาสตร์ตำรวจนั้นจะเป็น ที่ ที่ศรัทธานะครับ เป็นที่ศรัทธานะครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็น ท่านจะได้พระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่อัดแน่นไปด้วย พุทธพลังนะครับเรียกว่าพระเกจิ ของเรานั้นเอ่อ เสร็จก็ห้าสิบรูปนะครับ ที่ปลุกเสกทั้งหมดนะครับห้าสิบรูป ก็หวังว่าให้ทุกท่านนั้นได้วัตถุมงคลแห่งปีนะครับเอ่อแล้วก็วัตถุมงคล รูปบริษัทตำรวจนี้นั้น ได้ผลิตการสร้างโดยบริษัทเพนด้าจิวเวลรี่นะครับ บริษัทเพนด้าจิวเวลรี่นะครับ ซึ่งวัตถุมงคลแต่อย่างนั้นจะมีความสวยงามนะครับแล้วก็พระทุกองค์มีบัตรการ์ดหมายเลขนะครับ มีบัตรการ์ดหมายเลข ตั้งแต่องค์ละสองร้อยบาทก็มีบัตรการ์ดหมายเลขครับ เราทำให้เราจัดเต็มให้ทุกท่านไว้อย่างดีเพื่อให้ทุกท่านได้ วัตถุมงคลที่สวยงามแห่งปีแล้วก็พระเกจิอาจารย์ ที่เข้มขลังนะครับ เข้มขลังเครื่องวันนี้นั้น สมเด็จท่านเจ้าคุณธงชัยครับมาเป็นประธานนะครับประธานในพิธีครับเมื่อเกิดช่วงช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับจะบ่ายสองนะครับเป็นพิธี พิธีช่วงกลางวันวันแรกของของวันนี้นะครับแล้วก็ขนาดแล้วก็มีหลวงพ่อสุนทรนะครับนั่งเสกเดี่ยวอีกครับ และมีอีกรูปหนึ่งพ่อสะอาดนะครับ ก็มานั่งปกเสกเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็ จะมา เป็นชุด ชุดที่สามนะครับใน ของข้ามคืนปลุกเสกพิธีข้ามวันข้ามคืนท่านผมบอกได้เลยว่าเป็นไม่เคยปรากฏมีมาก่อนตั้งแต่จะสร้างหลวงพ่อเสกสิทธิ์นะครับที่ปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนนะครับ ก็อยากจะ เอ่อเรียกว่าให้ท่านได้มีวัตถุวัตถุมงคลแห่งปีจริงๆเป็นครั้งแรกนะครับที่ปลุกเสก ที่วิหารข้ามวันข้ามคืนนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นั้นก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดโดย ทีมงานก็พยายามรังสรรค์นะครับพยายามทำให้ทุกท่าน ได้ รับวัตถุมงคลแห่งปีนะครับที่สวยงามแล้วก็ ทรงคุณค่านะครับทั้งพิธีปลุกเสกแล้วก็ ทุกอย่างครับที่จัดให้ท่านนะครับ ครับซึ่งขณะนี้ในวิหารนั้นเงียบสงบนิ่งจริงนะครับ เงียบสงบนิ่งครับเพื่อให้พระเกจิอาจารย์ได้พุทธาภิเษกนะครับ วัตถุมงคลแห่งปีครับหลวงพ่อเสด็จผู้ศาสตร์ตำรวจเชื่อว่าทุกท่านที่ ได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้นั้น จะภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ถึงพิธีกรรมพุทธาภิเษกต่างๆตลอดจนวันนี้ปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่เอ่อเรียกว่า หลวงพ่อเสร็จที่เคยปลุกเสกมาครับ ภาพที่เห็นท่านเห็นขณะนี้นั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นครั้งแรกนะครับปลุกเสกข้ามวันข้ามคืนนะครับ แต่ว่างานนี้นั้นท่านจะได้วัตถุมงคลหลวงพ่อสิทธิ์ที่ คุณมีคุณค่านะครับถูกใจนะครับสวยงาม นี่ครับอดทนจริงครับ ตอนนี้พระวิหารหลวงพ่อสงบนิ่งเงียบเลยนะครับ จากพระเกจิอาจารย์ได้นั่งปกนะครับ อันนี้ชมอันนี้เป็นพระบูชาเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วด้วยทองเหลืองครับชมไปเลยเลยครับ ผืนนี้เป็นผ้ายันผืนใหญ่นะครับอันนี้จะให้วิหารนะครับ อันนี้จะให้วิหารนะครับผืนนี้ให้วิหาร อันนี้ครับ พระบูชาเก้านิ้วนะครับเนื้อสามกษัตริย์สองถอดครับ ดูความสวยงามนะครับ ของพระบูชานะครับ งานนี้นั้น เรียกว่าจัดเต็มนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านนะครับความสวยงามความเหมือนคล้ายหลวงพ่อที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมาครับ ในตาฝั่งมุกนะครับฝั่งนินแท้ มีครับจมูกโด่งชมพู่จริง สวยไหมครับ จมูกโด่งชมพู่คิ้วปีกกานะครับสไตล์หลวงพ่อเลย ปากยิ้มยิ้มครับปากแย้มยิ้มนะครับยิ้มไหมครับ ครับ นี่ชมพระบูชานะครับ นี่เนื้อสามกษัตริย์ครับเก้านิ้วสองถอดครับ ดูนะดูรายละเอียดนะครับ อันนี้รายละเอียดนะครับ รายละเอียดที่องค์พระนะครับพระบูชาสองถอดนะครับ อันนี้เป็นฐานครับ ดูความคมดีครับของฐาน เรียกว่ารุ่นนี้นั้น เชื่อว่าจะอยู่ใน จะอยู่ในใจของทุกท่านหลายคนนะครับ ดูกลีบบัวดีครับดูบัวเด้งๆนี่ฮะ เด้งไหมครับ นี่เก้านิ้วนะครับพระบูชาสามกษัตริย์เก้านิ้วครับ ดูเนี่ยความลึก ความลึกของขาสิงห์นะครับ นี่นะครับลึกไหม หนังสือนูนครับตรงนี้หนังสือนูน หนังสือเนี่ยตัวหนังสือหลวงพ่อเป็นหนังสือนูนนะครับซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับส่วนมากก็จะใช้เขียนนะครับ หรือหล่อติดแต่ว่านี้นั้นเป็นหนังสือนูนนะครับ หนังสือนูนเห็นไหมครับนูนออกมานะครับคุ้มความคุ้มค่าความสวยงามแห่งปีจริงๆครับ นี่ครับหนังสือนูนครับ ขาสิงเด้งนะครับดู ดูบัวขาสิงขาสิงเด้ง เห็นไหมเห็นงานไหมครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ เนี่ย ขาสิงเด้งไหมครับ โบเด้งไม่พอขาสิงยังลอยอีก เห็นไหมครับ ข้างในลึกนะครับเนี่ยข้างในลึกนะ ข้างในหล่อลึกนะ ข้างในลึกนะครับเนี่ยด้านในใต้ขาสิงเนี่ยลึกนะครับ มือหกนิ้วครับรุ่นนี้ มือหกนิ้วนะครับหนึ่งสองสามสี่มือนิ้วสุดท้ายนะครับ นิ้วสุดท้ายก็จะเหลื่อมมาหน่อยครับรุ่นนี้หกนิ้วครับเหมือนองค์จริงที่สุดครับ เป็นไงครับ นี่คือพระบูชานะครับของเรานะครับบริษัทตำรวจนะครับ ทุกท่านที่ได้สั่งจองก็บอกได้เลยว่า ก็เลยบอกว่ามัน คือได้สิ่งที่ที่เป็นมงคลแล้วครับในชีวิตหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นนักสะสมหรือนักบูชาหรือเป็นผู้ศรัทธาหลวงพ่อครับ นี่ครับนี่คือองค์จริงครับ การชมอย่างนี้บอกตรงว่า ท่านจะไม่ได้ชมง่ายๆนะครับการได้สัมผัสหลวงพ่อองค์จริงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งวันนี้นั้น เป็นวันแรกที่พุทธาภิเษกครับ ทุกอย่างจึงจัดเต็ม นะครับเต็ม ขณะนี้นั้นในวิหารเงียบสงบนะครับ เนื่องจากพระเกจิได้ ตั้งปกแล้วนะครับ วัตถุมงคลอยู่ใน ในที่ผ้าคลุมนี้นะครับ เห็นไหมครับวัตถุมงคลทุกอย่างนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ด้วยศาสตร์ตำรวจนะครับ นอกจากจะมี วัตถุมงคลนะครับ พระบูชานะครับ พระบูชาพระกิ่ง พระชัยครับ เหรียญเสมา เหรียญอาร์มนะครับ เหรียญโล่นะครับ พระชัยโอ้โหมีทุก เรียกว่าเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับขณะนี้เหรียญแปดเหลี่ยม เรียกว่า เป็นที่ต้องการของ ผู้นิยมสะสมนะครับ ทั้งผู้อยากบูที่บูชาหลวงพ่อเป็นอย่างมากนะครับ ก็เรียกว่าฮอตฮิตจริงๆครับสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ แล้วยังมีผ้ายันนะครับ มีผ้ายันนะครับ เดี๋ยวผ้ายัน ได้ข่าวว่าจะมีประมูลนะครับ เดี๋ยวรอคณะกรรมการอีกทีนะครับ ว่าจะยังไงครับรอคณะกรรมการแจ้งอีกทีหนึ่ง เนี่ยทุกอย่างนี้ได้ลายล้อมไปด้วยวัตถุมงคลหลวงพ่อครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์รุ่นบริษัทตำรวจ ทุกอย่างสงบนิ่งนะครับ ทุกอย่างสงบนิ่งนะครับ ขออนุญาตถ่ายแบบเงียบนะครับ เนื่องจากคันนี้นั่งปกในวิหารนี่เงียบสงบจริงๆนะครับ
สุดท้ายพอดีเลยเมื่อกี้ที่พักอยู่ ว่าสุดท้ายก็จะมี
ตอนเด็กมาสามสี่คืนเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปที่ก้าเอาเนี่ยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล ที่ที่อยู่ไอ้ ว่า เขา เขาอยากจะว่า แก่ ไม่ได้
มีอะไรอ่ะ
ร้าน
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมองค์หลวงพ่อบารมีหลวงพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วผมจะขอ ยุติการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชมอีกรอบรอบๆหลวงพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ผมจะ เอ่อ นี่ครับองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์จริงนะครับ ท่านท่านที่ดูอยู่นะครับ อยากภาวนาขอพร อะไรนะครับ ผมจะให้อยู่สัก สองวิสองนาทีหนึ่งนาทีครับ ขอพรนะครับกราบหลวงพ่อครับ ขอพรได้เลยครับ อยู่ต่อหน้าหลวงพ่อแล้วครับ ขอพรได้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทำสิ่งใดจงสมหวัง นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ